นา
จ๋า
หิวยัง
ไม่หิวพี่
แล้วป้าจะทำแดกทำไมอ่ะ
ก็พี่จะทำไม่ใช่เหรอ
ก็ป้าจะกินไม่ใช่เหรอ
ไม่ทานแล้วนะคะ
วันนี้นะครับเมนูที่เราจะทำนะครับอันนี้คืออะไรป้า นี่ตัวอะไร
มอง
ตัวอะไรตัวอะไร แก้ว
<laughs>
ต้มแก้ว
ต้มแจ่ว
ใส่ กัญชา
ใส่กัญชา
ป้าลองหอมกัญชาดิหอมมากเลย
อืม
หอมไหม ลองดมดมดิ
ไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ ไม่มีกลิ่นเลยพี่ เนาะ
ป้าจมูกป้าต้องเช็คแล้วแหละ
จมูกคุณอะไรคุณมาก
เมนูนี้ครับต้มแจ่วก็คือไก่บ้านใส่กัญชานะครับซึ่งตอนนี้กัญชากำลังยอดฮิตอยู่ ส่วนผสมไม่มีอะไรเลยป้า อันนี้คืออะไรป้า อันนี้อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ป้าให้รัตนาดูก่อน อุ้ยทำไมมันแกะยากครับป้าป้า อะไรป้าอะไรเนี่ย
อ๋อแตงกวาอะไรเปล่า
แตงกวานะฮะแตงกวาครับเอาลองลองลองจิ้มดูจิ้มดิลองจิ้ม
อืมเปรี้ยว
ฮะ
จะอ้วกเลย
คืออะไร
เค็มปีเลย
เอาเมื่อกี้บอกเปรี้ยว <laughs> ส่วนผสมไม่มีแล้วครับเกลือ กับเครื่องปรุงแล้วก็มี ป้านี่อะไรอ่ะ
อืมตาไม่ค่อยดี
เคิลเคิลนี่เคิล
เคิลเออ
อ่าโชว์เลยนี่คือเคิลถือถือเคิล บอกนี่คือเคิล
เคิล
ส่วนน้องมีเคิลนะ
ชีวิตคือพ่อแม่ที่แท้จริง
อ่า แล้วอันนี้อะไรนี่อะไร
มันกลางคืนแล้วพี่หนูก็มองอะไรไม่ได้
ตะแควตะแคว
อืม
อ่ะถือถือไว้มีเคิลกับตะแคว พูดเลยบอก เอฟ ซี เลย
อืม
ส่วนผสมมีเคิล
มีเคิล
มีตะแคว
มีตะแคล้ว
มีเกลือ
มีเกลือ
มีกัญชา
มีกัญชา
มีแก้ว
มีแก้ว
รับรองว่า
รับรองว่า
ซีดเลย
ซีดเลยนี่ความจริงในบ้านที่แท้จริง
คือความจริงฮะ นี่นะฮะวิธีการทำง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวตำรวจมา
อ่าได้ตำรวจมากินด้วยนะฮะ
มาฆ่าคน
มาฆ่าทำไมป้าวิธีการครับทำทำนี้ฮะ
พระสงฆ์สั่ง
เราก็เอา เขาเรียกว่านะ เอาตะ ตะแคล้วใช่ไหมตะแคล้วใช่ไหมตะแคล้วของป้ารัตนากันนะครับทุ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 บป้ามานี่
โอ้ยถูกแรงเลยนะ เดี๋ยวพี่โนด
มันไม่ได้ทุบหัวป้านะ
เดี๋ยวพี่โนดมาจะถูกยิงแล้วพระสงฆ์สั่ง
มาตรงนี้ ทุบแรงก็ไม่ได้เว้ย เป็นคงไหน เอาสากมาเอาสากมาเอา
ตำรวจกำลังจัดความจริงในบ้าน
เอาเอาสาก ป้ามา ป้าเอาสากตีหน่อย สากตีเนี่ย
มาตีหัว
เอ้ยตีหัวผมไม่ได้แตกตีตะไคร้อ่ะตีตีตีตะแคล้ว
มาตอนนี้ทำไมล่ะ
ก็ตีแบบนั้นแหละ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมันตำรวจมากันแล้ว
อ่ะตีแล้วตีนี่ตีนี่
ควายดองควายดอง แต่ชีวิตจริงอะกูจะเอาเรื่องแน่เลยไปพูดกับพระสงฆ์ในวัดตำรวจ
เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ย
เห็นบ้านตายเลย
เอ๊ะวิธีการทำฮะ เราก็เอาสาก ของรัตนาเนี่ยตีนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ เคิลใช่ไหม
โค
ตบไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ ชีวิตจริงพระสงฆ์พูดกันแล้วนะ
นี่ทุบหน่อยทุบหน่อยทุบหน่อย
คนมันตายดูถือปืนไม่เห็นหรอกเอาจริงๆรัตนา
ทุบหน่อย ทุบไว้ทุบให้กลิ่นออกนี่ โอเคปามาเอางี้ เดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บ ไก่บ้านกัญชา เราก็ตะแคล้ว กระเคิลเนี่ย ใส่หม้อ ป้าถือไว้ ป้ามาถือไว้ เออถือไว้ป้าไม่เอามีดเอามีดเอามีดเก็บ
เดี๋ยวพี่โนดมา ชีวิตจริงพระสงฆ์จัดการแล้ว
เก็บ อ่ะถือไว้ถือไว้
มึงมาสั่งกูอย่างนี้นะคนเขาจะแอบยิงก็ว่างี้เลย
หลังจากนั้นนะ เราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือเข้าไปถือไว้ ใส่เกลือเข้าไป อ่า พอใส่เกลือเสร็จปั๊บ นี่ครับเราก็ใส่กัญชา อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแม่งขี้สาบ
ได้
นอนทั้งวัน นี่นะ
เดี๋ยวพี่โนดมาศักนินมา
นี่นี่ ไม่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 ต้องไม่ต้องใส่เยอะมากแค่นี้พอ อืมใส่ไป รอให้เดือด ช่วงที่เรารอให้เดือดนะครับ เราก็ทำแก้วไม่ใช่ไก่นะฮะ รัตนาบอกว่าแก้ว
กูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เอาเมื่อกี้ป้าพูดว่าอะไร
เฮ้ย
ถือไว้ก่อน
เดี๋ยวคนที่จะมาแอบยิงเลยพระสงฆ์บอก
ถือไว้อย่าพูดมาก
มึงก็อย่าพูดมาบันกู
ถือไว้ให้มันเดือดก่อน
มึงทำอย่างนี้นะกูจะไปบอกคนมันตายหมดเลย
นี่นะ
เขากวักมือเรียกกูเต็มเลย
วิธีการทำนะ วิธีการทำนะ โอ้ยป้า กินเลยไหม
กูไม่แดกแล้วมึงก็ยัดไปสิ
อ่ายังไม่กินนะป้าบอกว่ายังไม่กินนะ
เดี๋ยวชีวิตจริงกูก็จะเกิดแล้วพระสงฆ์บอกกับตำรวจ
นี่นะแล้วก็หั่นไก่
ตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
ป้าเข้าไปกินในน้ำก่อนไหม เนี่ย นี่เลยของโปรดของป้ารัตนาเขาเลย
มึงไม่ต้องบัญชาการเลยนะ
เอา ถือไว้ถือไก่ไว้
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะมี
จับไก่ไว้
กูไม่จับหรอก
อ๋อไม่จับ นี่นะฮะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะมีขึ้นแล้วตำรวจมาเยอะเลยพระสงฆ์บอก
ไก่ตัวใหญ่มากเลยครับ
ขาดำ
ไก่ดำฮะไก่ดำ อืมช่วงที่เรารอฮะ เอ่อป้าถือไว้นะ ถือไว้
ผ่อน ผ่อนเท้าทำไมอ่ะ
คันมากเลย
การตี
มึงไม่ต้องมาถามเลยนะมึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านกูเลยนะตำรวจบอก เดี๋ยวกูจะบอกจะถือปืนมาแอบยิงเป็นสิบคนเลยตำรวจ ถ้าเอาเรื่อง
Insert ก็ยก insert insert insert
เดี๋ยวกูจะสวดเอาความจริงในบ้านนะ คนมันตายตำรวจนะต่อแล้วมาหมดเลย เขาก็ถือปืนกันเป็นแถวเลย
ไก่แพง รู้ว่าไอ้พวกคุ้มไก่ชน คุ้มไก่ชน
ป้า คุยกับต้น
ร้อนมากเลยเนี่ย
ถือไว้ถือไว้ก่อนอีกแป๊บอีกแป๊บหนึ่ง
เรียกป้าป้าเดี๋ยวพี่โนดมา
ไม่ได้เรียกพี่โนดนี่เรียกป้าหรอกครับ
นั่นแหละชีวิตจริงในบ้านพระสงฆ์บอก
ป้ารัตนาเขาชอบกินตีนนะฮะเดี๋ยวเราเอาตีนให้แกเลยโดยตรงเลย
มึงก็กินควายสิ
นี่เดี๋ยวให้ตีนรัตนาเลย นี่
เดี๋ยวกูจะจิ้มหน้ามึง
ของรัตนาเขาเลยตีนเนี่ยเขาหวงมากเลย
มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์พูดกันเลยนะ รัตนาใจเย็นๆบอกกับตำรวจแล้วก็จะแอบมายิง
รัตนาใจเย็นๆใช่ไหมป้า
กูไม่ใจเย็นเลยนะ
อืม
บ้านกูชีวิตยั่งยืนแล้วพระสงฆ์บอกไม่ต้องกลัวนะรัตนา
ตีนนี่คือทุกคนห้ามกินนะฮะรัตนาหวงไปเลยครับ ป้าชอบกินตีนใช่ไหม
มึงก็กินตีนใส่ปากมึงสิ
นี่ต้องเอาแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวกูจะสวดเดชะพระนามพระสงฆ์สอนมา กันเยอะเลย
อ่าถือไว้นะถือไว้นะ
เดี๋ยวตำรวจก็มาพระสงฆ์ดลใจ
ตอนตัดลงวันจันทร์นะเนี่ย ป้า รัตนา อยู่ไหมนะ
มึงไม่ต้องมาเรียกกูเดี๋ยวตำรวจมาพระสงฆ์บอก เขาก็ไม่ได้มาให้เห็นด้วยเขาจะแอบแอบถือปืนกันน่ะ
มาไงมาไม่เห็นป้า
เนี่ยพระสงฆ์บอกจัดการพวกเขานะรู้กันดีน่ะ
ป้าเดือดยัง
ป้าเอามือจุ่มดิว่าเดือดยัง
ยังไม่เดือดเลย
ไหนเอาลองเอามือจุ่มดิป้า
มึงมาจุ่มสิ มึงไอ้ปากนี้สั่งอย่างนี้นะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย เขาจะนำเรื่องให้ตำรวจมาแอบยิง ทำกันดีๆอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะเลย คนบ้านเหนือเขาพูดมันใต้เขาพูดกันหมดเลย
เหรอ ตำรวจมาทำอะไรป้า
ไปยิงพวกมึงเนี่ย พระดลใจมากเลย กูเป็นคนดีนะไม่ใช่คนเหี้ยนะพระสงฆ์จะปกป้องกูอ่ะ
โอ้ยเสือให้แกแกถือไว้ให้แกด่าไว้
เดี๋ยวพี่โนดมากับเพื่อนตำรวจเยอะ
เข้าใจไหม
พระดลใจเลยนะ
ป้า กินทั้งตัวไหม
มึงไม่ต้องมาแดกบ้านกูเลย
จะกินทั้งตัวไหม
ไม่ต้องไม่ต้องถามกูหรอก เนี่ยชีวิตจริงนะกูเดชะพระนามไปแล้วพระสงฆ์บอกถูกใจแล้ว เดี๋ยวความจริงก็จะมากันเต็มเลย
ป้ามือจุ่มน้ำซิว่าเดือดยังไง
มึงเนี่ยบรรดามึงไม่เคยตายเร็วเลย พระสงฆ์จะจัดการรัตนาใจเย็นๆคนจะมาแอบยิงพวกมึง
ไม่ ไม่ก็ลองจุ่มทีว่ามันร้อนหรือยังน้ำอ่ะ
มึงมาจุ่มที่หน้าหี ชีวิตจริงกูจะเล่าพวกพี่กูฟังหมดทุกคนเลยตำรวจทั้งนั้นเลย พระสงฆ์บอกพี่จัดการเลยรัตนาสอนเรามากมายเลย คนบ้านใต้ก็มาพูดกันด้วย
ป้าปลูกต้นไม้ในหม้อเหรอ ป้าปลูกต้นไม้เหรอ
ใครให้กูปลูกแล้วหน้าไหนให้กูปลูกล่ะ
ปลูกในหม้อเหรอ
ให้ป้าปลูกอ่ะ
เอาออกนะ
ป้าไม่ได้ต้มอยู่
กูให้กูถือทำไมเนี่ยกูร้อนมากเลยนะ
แป๊บเดียว
ไม่แป๊บเดียวละ
เดี๋ยวมันก็ออก
เดี๋ยวคนแถวนี้เขาบอกจะมาแอบยิงเลยนะเพื่อนพี่โนดน่ะ
เดี๋ยวมันจะออกลูก รอแป๊บนึง
พวกมึงเนี่ยไอสัตว์สัตว์ทั้งหลายนี่แหละพระสงฆ์บอกจะจัดการนะ
ป้าอย่าพูดมากน้ำลายหกเข้าต้มไก่
โอ้กูไม่ได้หกเลยนะ
ร้อนหรอก อันนี้เขาเดินโพง
อีกปากสักกระเบือพูดอย่างเงี้ยนะพระก็จะจัดการ
ดีหายยาวพุงพุงเข้าเลย
ป้าหอมแล้วป้าหอมมากเลย
กูจะให้พี่โนดนะถือปืนมากัน เพื่อนพี่โนดเยอะเลยนะโทรศัพท์กับเรา รัตนาใจเย็นผมถือปืนกัน เยอะเลยเรียบร้อย
ปืนยี่ห้ออะไรป้า
พระจัดการ
ปืนยี่ห้ออะไร
กูไม่บอกมึงหรอก มึงจะตายกันเร็วเลยพระสงฆ์บอก
มึงไม่ได้เอาคลิปเก่าลงวันนี้ แล้วลงไปก่อนเลย คลิปผงคลิปผีเอาลงให้หมดอ่ะ
อืม
ไป ก่อน
อ๋อใช่ อันนั้นเมื่อวานนี่หว่า
ลงเลย
เนี่ยป้ามือจุ่มน้ำที่วันเดือดยังไงได้รู้เนี่ย
ป้าอย่าออกนะอย่าออกนะ
เหนื่อยมาก เดี๋ยวชีวิตนี้พี่โนดมาพระสงฆ์บอกกับเราแล้ว แต่ตำรวจเยอะเลยถือปืนมาแอบยิงคนเลย
บอกยังพี่ บอกยัง
บอกแล้วบอกแล้ว
ป้าถือไว้ถือไว้ป้าถือไว้แป๊บเดียว
มันร้อนมากเลยนะ
แป๊บเดียวป้ากลับไปแล้ว
นี่กูจะนอนสวดนอนพูดคำที่พระสงฆ์สอนมา และความจริงก็จะเกิดขึ้น
อย่าลืมมีดนะครับ
กูจะฟันหน้าคนเลย
ไม่ต้องฟัน
ฟัน
ตอนนี้นะฮะ น้ำเดือดแล้วฮะป้ารัตนาแกก็ทนสาหัสสาการนะถือไว้ ปั๊บ
เดี๋ยวทุกอย่างก็จะตายเร็วเลย
หลังจากน้ำเดือดนะฮะ เราก็เอาไก่บ้านนะครับเทลงไปเลย เทลงไปเลยนะฮะ เทลงไป เนี่ยเทไปแล้ว หลังจากเทไปแล้วฮะ เราก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือด นะ นี่นี่ให้มันเดือดให้มันเดือดอ่าป้านั่งก่อนนะป้านั่งครับก่อนนะ นี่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 
เดี๋ยวพี่โนดศักนินรัตดา
เห็นปะโอเค เดี๋ยวพี่โน้ตกับพี่ตังเนงก็มากินกับเรานะ
นั่นแหละชีวิตดั้งเดิมนะตำรวจปืนถือแอบยิงคน
อ่า โอเคโยมแป๊บ เนี่ย ตอนนี้ เดือดเลยนะครับ ป้าอย่าด่าผมดิ
โอ้พูดอย่างนี้นั่นแหละเราไม่ได้พูดเลยแต่พระให้เธอพูดไงด่าตัวเองเลย
อย่าด่าดิป้าอย่าด่านี่นี่นี่
พูดอย่างนี้นะจะพูดให้พี่โนดฟังในชีวิตจริง
นี่เดือดเลยนะฮะ นี่เดือดแล้วเดี๋ยว นี่นี่เนี่ยถือถือว่าใช้ได้แล้ว ป้าเมื่อยไหมเอาตรงๆเมื่อยไหม ป้าเมื่อยไหม
เมื่อยเหมือนกัน
ที่ด่าคนนี่นะเมื่อย
ไม่ได้ด่าใครเลยนะ
แล้วป้าด่าใครอ่ะ
โอ้ยพูดจา
ชิมไปด่าไปแดกไป เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะฮะ เอ่อ ต้มไก่บ้านใส่สมุนไพรกัญชาเนี่ยนี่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 เป็นช่อเลยฮะ เป็นช่อเลยนะฮะเป็นช่อเลย ตอนนี้สุกแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเอาป้านโมตัสสะก่อน
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ไก่สองตัวนี้
ไก่สองตัวนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
นางรัตนาหอเร
นางรัตนาห่อเล
จะแดกวันนี้
กูไม่แดกเลยไอ้คนพูดนี่แดก
ขอแบ่งบุญให้
ขอแบ่งบุญให้พ่อดิฉันแม่ดิฉันพี่น้องดิฉันทุกคนคนอื่นให้ตายเลย
ป้า ป้าผมจะแบ่งบุญให้ไก่นะป้า
เออก็แบ่งไปสิ
อ่าโอเค
บ้านกูก็แบ่งให้กัน
นี่นะฮะตอนนี้เดือดแล้วป้าเมื่อยไหม
เมื่อยมากเลย
ที่ด่าคนนี่นะ
แต่ปากมึงไม่ด่าเหรอ
สรุปป้าเมื่อยไหม
ต้องถามเลยนะ
นี่นะฮะหลังจาก หลังจากนี่เราก็เอาเครื่องนี้ออกไว้ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องเนี่ยครับหั่นให้ป้ารัตนาชิมนะ
กูไม่กินแล้วนะ
นี่นะเนี่ยป้ามาเนี่ย ป้ามาเนี่ย ป้ามีเก็บเอาฝาหม้อมา เอาฝาหม้อมาหยิบฝาหม้อมา
โอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกพี่โนดหมดเลย
ป้าวางเบาๆได้ไหม
ไม่เบาๆได้ไหม
อย่ามาเลยอย่าแตกวางลง
เฮ้ยเดี๋ยวพระสงฆ์ก็พูดนะนะจะให้คนบ้านใต้มาแอบยิงนี่
นี่ เอามาอยู่ฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนู้น อืม
มึงนะชีวิตจริงจะบอกบ้านกูหมดเลยนะ
นี่นะฮะเราได้นะครับ
พระสงฆ์
เราได้นะครับ
สั่งไว้เลยนะรัตนามีอะไรพูดนะจะเทศในวัดที่คนรู้ทั่วเลย
นี่นี่ เดี๋ยวมามา นี่ตัวนี้อร่อยมากเลย เอาเอาก่อน
ไม่กินแล้วพี่
แป๊บเดียวชิมดูว่าอร่อยไหมดูก่อนร้อนร้อนแป๊บเดียวชิมดูว่าอร่อยไหม ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหมไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร
อย่าให้กูชิมเลยนะ
ดีกว่าหั่นไว้นะนี่คือของดีนะฮะนี่คือของดีนะฮะ
มึงนะกูจะบอกให้พี่โนดแอบยิงเลยนะ
นี่คือของดีเลยนะครับ
เพื่อนตำรวจเยอะ
นี่ ป้านี่นี่แบบนี้ป้าดู นะ
เออกินเพิ่มพี่อะ
อืม อ่าเดี๋ยวป้ามั่ง
ไม่กินหรอกนะ
อ่ะเย็นแล้วอ่ะทีนี้
ไม่ไหวเลย
ทีนี้ เนื้อไก่ไง กินก่อน
โอ้ย
อะไร
ของอย่างนี้นะ เดี๋ยว
อะไร
เอาจริงแน่เลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยพระสงฆ์สั่งมากับตำรวจสั่งมานะ
จะกินไหม กินก่อน
ไม่กิน
ดูคนละชิ้นเอาชิ้นไหน อย่า
เดี๋ยวพี่โนจะถือปืนมาแล้ว
จะเอาชิ้นไหน
ไม่เอาเลย
ต้องเอาคนละชิ้น
ไม่ต้องเอาคนละชิ้นเลยไอ้เหี้ย
เอาชิ้นไหน
ไม่ต้องถาม
ต้องถาม
ไอ้สัส
อย่ายังไง
นะฮิ
เอาคนละชิ้น
ไม่กินอะไรเลยตำรวจมาเลย
เอาชิ้นไหน ป้าเอาชิ้นไหน
ไม่ต้องมาชากันกูนะ
เอาชิ้นไหน
ไม่ต้องพูดนะ
เอาชิ้นไหน
ไม่เอา
ต้องคนละชิ้นเอาให้เลือกเฮ้ย
มีดอยู่
มีดไม่ต้องใช้กินก่อน เอาชิ้นไหน
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหมา
อ่าอ่าคนละชิ้นอืม
แม่เย็ด
อืมนุ่มเอาลองป้าลอง ลองนี่
ไอ้ควาย
เฮ้ยมานี่
ไอ้สัตว์ มึงนะมึงนะพี่โนดพวกจะแอบยิงมึงนะ
กินก่อน
เพื่อนพี่โนดมาที่บ้านเต็มเลย
กินก่อน กินแล้วเนี่ยเร็ว
มึงนะเดี๋ยวตำรวจเขาจะแอบยิง
กินก่อน
ฉันไม่กินนะเนี่ยฉันเคี่ยวไม่ไหวหรอก
กินเลย งั้นจับยัดปากนะ
มึงยัดกูสิ
อ่าจะกินหรือจะยัด
ไอ้สัตว์
จะกินหรือจะยัด
มึงดิดิดิ
จะกินหรือจะยัด
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้นะมึงจะตายเร็วเลย
จะกินหรือจะยัด
คนต้องตายมึงจะแอบยิงมึง
สรุปจะกินจะยัด
มึงไม่ต้องพูดกูไม่รู้
อากิน อาอย่า เอาสอง ไม้เอาสอง
ปาดหน้าแม่งเลย
เอาสอง กินก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเลยมาเลย
เอามามามาเนี่ยมามานี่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 
กวักมือเรียกแล้ว
เอา
โอ้ยมันดึงเราอย่างนี้นะ
นี่นะ ทะเลาะกันแป๊บหนึ่ง ทีนี้ครับ นี่วันนี้ เอาถือไว้เอาถือตรงนี้ไว้ไม่กินถือไว้
ไอ้แม่ไอ้เหี้ย ช่วยด้วย ป้านั้นก็หัวเราะกันแล้วนะ
มานี่ ป้าอย่าเล่นหิน
ป้า
เอาเอิง
วางวาง มึงมาใช้อะไรกู
วาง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 
เอาลง
วาง
มานี่
มึงนะชีวิตนี้กูจะต้องไปกบพูดให้พระสงฆ์เทศในวัด
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้เฉย
คนที่พูดมากๆนี่แหละพระสงฆ์บอก
ถือไว้ไม่กินต้องถือ
มันจะตายเร็วนะ
นี่นะครับ ถ้าเราจะกินเปรี้ยวกันนะครับเราก็เอาผสมกับมะนาวนี่
นี่ชีวิตจริงนะกูจะพูดบรรดาตำรวจเยอะๆเลย
มะนาวนะฮะมะนาว แล้วก็ถ้าให้เผ็ดนิดนึง เราก็ใส่พริกครับ โยมมอง นี่นี่ ใส่พริกครับใส่พริก ใส่พริกลงไปนี่ เห็นไหมฮะ นี่นะใส่พริกในถ้วย เดี๋ยวถ้าให้หอมครับ นี่แหละครับใบกะเพรา นี่ใบกะเพรานะฮะใบกะเพรา ใบกะเพราใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราไปเลย อืมแล้วก็ บีบน้ำมะนาว เห็นไหมฮะ บีบน้ำมะนาว นี่บีบน้ำมะนาวฮะ หลังจากนั้นนะครับนี่ป้าถือไว้ถือไว้ก่อน ถือไว้ถือไว้ถือไว้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ ใส่เลย ตีนของรัตนานะรัตนาเขาจองตีนไว้เลยนะฮะ
กูไม่ได้จองอะไรเลยนะ
ใครอยากไปกินตีนนะฮะรัตนาเขาจองจองไว้
แหน่คนตักเนี่ยจะแดกตีน ถ้าดนใจให้เราพูดนะตำรวจมากันเยอะเลย
นี่นะฮะ รัตนาเขาจองตีนไว้นะฮะรัตนาจองตีนไว้
ไอ้นี่นะบัญชาการป่านี้ขอให้ตายเร็ว
นี่ฮะ รัตนาเขาจองตีนไว้
กูไม่จองหรอก เดี๋ยวกูจะพูดชีวิตจริงให้บ้านกูฟังหมดเลยนะ ตำรวจเยอะเลยมาบ้าน
นี่นะรัตนาก็จองตีนไว้นะครับนี่
เพื่อนพี่โนด
ร้อนมากอืม
เขาถือปืนสายเลยพูดมาพูดมาจะแอบยิงมัน
ทีนี้เราก็จะชิมให้ดูครับ มานี่ป้ามานี่ ว่ารสชาติเป็นไง อืมเอามา
โอ้ยเรียกกูนะ
ของกิน
มึงนะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ของกินทำไม่ได้ยังไง
มึงมาพูดกับกูได้ยังไง ชีวิตจริงพระสงฆ์บอกแล้ว
อ่า นี่นะ
มันตายนี่มาแอบกันอยู่เยอะแล้วแต่ถือปืนกันด้วย
ชิมดู
บอกไป
อืม สุดติง สุดติงแล้วครับอร่อยมาก อืม มาถือไว้ อ้าว
โอ้ย
ถือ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 อันนี้ไว้ร้อนนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน บีบแป๊บแป๊บ
ให้กูถืออย่างนี้นะกูจะบอกบ้านตายเร็วเลยนะ
แป๊บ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 หนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าถือร้อนร้อนแป๊บหนึ่ง
โอเคไม่ถือไม่ถือ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวร้อนน้ำก่อน จบแล้วจะจบคลิปแล้ว เอ่อปิดแก๊ส ป้าชอบตีนไก่ไง
โอ้
อ่ะลองดูลองลอง
ร้อนจีเลย
ถือไว้ดิ ของกินป้าทิ้งทำไม
พระจ๋าขอให้ไอ้นี่ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลยค่ะ พระจัดการให้หนูด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนมันตายเพื่อน
อ่ะป้าเอาของป้าเลย
มึงให้กูแดกทำไมล่ะ
ก็ป้าบอกว่าป้าอยากกินตีนไก่อ่ะ
กูไม่อยากกินเลยนะ ต้องการพักผ่อนพี่
อยากไปกิน กิน
กินป้าอร่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวพอแล้ว
แป๊บเดียวเอง
อ่ะ
น้ำนิดเดียวเอง
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกอะ
กัดขับไก่กินเลยกินเลย
นิดเดียวกัดสิกัดกัดกัดเอานิดเดียววันนี้แป๊บเดียวเองเออ
อืม
เป็นไงเอามันไหม อร่อยไหม
อืม
เป็นไงบอกเลยชอบไปไง
ไม่ใช่ไง
ไม่เป็นยังไงละคนที่ให้กูจะตายเร็ว
เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกคำนึง
อีกคำหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดจะเจ็บสนาม
อีกคำเดียว
พี่มโนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เออคำเดียวกัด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 นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาอีกคำหนึ่งเร็ว
เขาบอกเขาจะแอบยิงรัตนา
เออนั่นน่ะนิ่มๆนั่นน่ะ
อีกคำหนึ่งเปล่า
ใจเย็น
นี่คำเดียว
ก็ฉีกอยู่เนี่ย
อ๋อ
แม่เย็ด
อ่า อ๋อฝากกดแชร์ก่อนชี้หน้าฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
ตับตะไคร้
ทำไข่
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ยูฮู
ดีเปิด
อ่ะเอ็กเอ็กเอ็กก่อนถือไก่
เอกเอกเอก
ถือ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 ทิ้งไก่ไว้ถือทิ้งไก่ไว้ถือถือแบบนี้ถือแบบนี้ เอ็กเอ็กเอ็ก
เอกเอกเอก
แอบ
แอบฆ่า
แอบแอบ
ฆ่าคนตายเลยนะ
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามฮะอร่อยไหมป้า ก็ป้าชอบกินตีนไหมล่ะ
มึงชอบกิน
เฮ้ยชอบกินตีนใช่หรือเปล่า
ทำกูอย่างนี้เนาะ
ใช่เปล่า
ไอ้สัตว์
เฮ้ยใช่เปล่า
มึงเอ้ย
เฮ้ย
กูจะบอกพี่โนดหมดเลยนะชีวิตมึง
ใช่หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
มึงตายแน่
อ่าโอเค